เพราะว่าแผนเนี้ยเราเขียนจากข้อมูลที่เรามีสำหรับเด็กที่เรียนออนดีมานด์ทั้งหมดหลายแสนคนเลยนะฮะ ตลอดระยะเวลาหลายปีเนี่ยเราพบว่าคนที่สอบติดคณะแพทย์ คนที่สอบติดคณะแพทย์นะครับ เริ่มเรียน A level ตอนม ห้า เทอมสอง ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะพูดง่ายคือถ้าสมมติเราเอาคนที่ติดคณะแพทย์ร้อยคนมาดูนะครับ แล้วดูว่าเขาเริ่มเตรียมตัวช่วงไหน พี่บอกเลยช่วงที่เป็นช่วงที่เขาเริ่มเตรียมตัว เขาจะเริ่มเตรียมตัวตอนม ห้า เทอมสองนะฮะแสดงว่าถ้าเกิดน้องเริ่มเตรียมม หก เทอมหนึ่งอ่ะอาจจะช้าไปนิดนึง แต่ก็จะเป็นไงลูกยังมีคนสอบติดอยู่ เห็นไหมอันนี้คือม หก เทอมหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครนั่งชิวๆสบายๆ แล้วบอกว่ารอปิดเทอมก่อนแล้วค่อยมาเตรียม จากสถิติของน้องที่อยู่ในระบบออนดีมานด์พี่บอกเลยครับ ใครเตรียมช้ากว่าม หก เทอมหนึ่งโอกาสสอบติดหมอ ไม่มีนะครับ จาก Database ที่เรามี โอเคไหมในความเป็นจริงอาจจะมีบางคนก็ได้ที่แบบอัจฉริยะมากๆนะครับ แต่จาก Database น้องที่เรียนกับ On Demand นะครับ เรายังไม่เจอตรงนี้ โอเคนะฮะฉะนั้นน้องเห็นทันทีว่าเนี่ยหมอก่อนนะครับ เริ่มเตรียมม ห้า เทอมสองเป็นไงลูก ได้เปรียบสุด